ในบางครั้งการเริ่มต้นทำสิ่งที่แปลกใหม่ ตัวผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เหมือนกับ อมาซอนไรเดอร์ วีรบุรุษที่กล้าจะแตกต่าง แต่ปลายทางกลับเป็นความล้มเหลว สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วที่มาของเขาจะถูกร้อยเรียงเอาไว้แบบไหน ผม AICONIC จะมาเปิดตำนานเล่มนี้ให้ทุกคนฟังกันครับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย ถ้าฟังแล้วรู้สึกยังไงก็บอกกับเราได้ เพราะเราจะนำไปพัฒนา ส่วนอีกอย่างหนึ่งชื่อของตัวละครนี้จะมีสำเนียงที่เรียกกันหลายแบบ ทั้ง Amazon และ Amazon ซึ่งก็เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เราจะขอเรียกตามความชินของลูกปากว่า Amazon ละกันครับหลังจากที่ X-Rider ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แม้จะได้รับความนิยมอยู่บ้าง แต่ว่าด้านการตลาดของเล่นกลับขายไม่ค่อยออก นั่นก็เพราะปัญหาจากหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งการออกแบบที่ไม่โดดเด่นเท่ารุ่นก่อน บทเนื้อเรื่องที่มันแอบซ้ำจำเจ จนคนดูต้องโบกมือลาทิ้งท้าย และเสน่ห์ของวายร้ายอย่างพวกก๊อตก็ยังไม่ค่อยน่าจดจำเท่ากับองค์กรที่ผ่านๆมา
จริงสินะ เดสตรอนถูกทำลายไปแล้วเนี่ย ดูท่าจะผวาเรื่องเดสตรอนไม่เลิกเลยนะเนี่ย
แต่จะไปโทษที่ผลงานเลย มันก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะสภาวะของโทคุซัทสึในช่วงนั้น ต่างก็เริ่มจะอิ่มตัวกันมากขึ้น แม้จะพยายามเติมสีสันใหม่ๆ แล้วปรับตัวละครให้ทันสมัย มันก็ยังไม่เพียงพอ ซ้ำร้าย มันยังเป็นเหมือนการเติมน้ำลงไปในแก้วที่เต็มอยู่แล้ว จนเกิดช่วง Off the Chart ทำให้ตัวเลขความนิยมลดลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่ซีรีส์กำลังออกฉายอยู่ด้วยซ้ำ
เอาไม่ได้แล้วล่ะหากไม่รีบยับยั้งไว้ต้องแย่แน่
ดังนั้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไป ทางโตเอะจึงเร่งพัฒนาหน้ากากมดตัวใหม่ขึ้นมาในปีเดียวกัน แต่จะทำการฉีกกฎเดิมทิ้งไป แล้วสร้างให้แตกต่างจากรุ่นก่อน ส่วนโทนของเนื้อเรื่องจะเพิ่มความดิบเถื่อน หดหู่ และโหดเหี้ยมแบบชัดเจน ซึ่งทีมงานตั้งใจให้เป็นการรีเซ็ตเพื่อหวังจะเปิดแนวทางใหม่ๆ แล้วดึงดูดกลุ่มผู้ชมวัยรุ่นให้กลับมากันอีกครั้ง
พวกเขาเป็นนักสู้ที่เที่ยงธรรม ไม่ว่าจะล้มสักกี่หน พวกเขาก็จะหาทางยืนหยัดขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของเขาเอง
ในการเปลี่ยนทิศทางรอบนี้ มันก็เปรียบเสมือนการทำลายกรอบดั้งเดิม ทีมงานเลยถือโอกาสลดภาพจำอย่างพวกแมลง และนักรบไซบอร์กด้วยการเติมสัญชาตญาณมากขึ้น เพื่อให้มันสอดคล้องถึงความเป็นดราก้อนไรเดอร์ เพราะช่วงเวลานั้น ดราก้อนบูสรีกำลังโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น ทางโตเอะเลยต้องการจะดึงกระแสนี้เพื่อกอบกู้ branding ของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามทุกความเปลี่ยนแปลงมักจะมีเรื่องให้ท้าทายอยู่เสมอ ยิ่งการนำสัตว์เลื้อยคลานอย่าง Monitor Lizard มาแปลงโฉมให้กับคาเมนไรเดอร์ มันก็ดูน่ากลัวมากกว่าน่ามองซะอีก
นี่นายเป็นใครกันแน่นะ ไม่สิ ทำไมถึงแปลงร่างแบบนั้นได้ด้วยล่ะ
ด้วยภาพลักษณ์ที่ดุดัน ลึกลับ และยังเหมือนสัตว์ป่า การผจญภัยของอเมซอนจึงคลุกเคล้าไปด้วยวัฒนธรรมโบราณ จนเกิดเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกับไรเดอร์คนไหนๆ
ไอ้หมอนี่ช่างไม่เหมือนไรเดอร์คนอื่นๆเอาซะเลยนะ
ก่อนศตวรรษที่ สิบสอง ในป่าลึกอเมซอนจะมีชนเผ่าอินคาอาศัยอยู่ โดยพวกเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพลังเทพโบราณ อย่างกำไลกีกี้ และกำไลกากา ซึ่งจะเป็นวัตถุลึกลับที่สามารถเปลี่ยนใครสักคนให้เป็นขั้นกว่าของสิ่งมีชีวิต ซึ่งแน่นอนว่าหัวหน้าเผ่าที่เต็มไปด้วยความโลภก็ถูกความมืดจากกำไลกลืนกิน จนกลายเป็นยักษ์สิบหน้าแห่งเกดอน
ซึ่งเมื่อใดที่ข้อรัดแขนทั้งสองมารวมกัน ประตูแห่งความลับของพลังงานอันมหาศาลก็จะถูกเปิดออก และผู้ที่เปิดประตูนั้นได้ก็ต้องเป็นยักษ์สิบหน้าเท่านั้น จงไปฆ่าอเมซอนซะ
แต่หลังจากช่วงเวลานั้นดันมีเหตุเครื่องบินตก ซึ่งคนที่รอดก็คือเด็กน้อยเพียงหนึ่งเดียว นามว่ายามาโมโตะไดซุเกะ เขาเลยถูกชนเผ่ารับเลี้ยง และเติบโตขึ้นมากับแม่บุญธรรม นามว่าคิที จนกระทั่งการลุกลานของยักษ์สิบหน้า คืบคลานเข้ามา โชคชะตาของเขาก็ไม่เคยจะเหมือนเดิมอีกเลย การกลับมามีชีวิตอีกครั้ง จากพลังบางอย่างของกำไลกีกี้ และวิถีของผู้เฒ่าบาโก มันก็ได้เปลี่ยนให้เขากลายเป็นคาเมนไรเดอร์ อเมซอน ผู้พิทักษ์อสูรแห่งพงไพร
อเมซอนไรเดอร์ คาเมนไรเดอร์
เมื่อจุดกำเนิดไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ตัวตนเลยไม่ใช่จักรกล หากแต่ความพิเศษมาจากกำไลที่แขนซ้าย เพราะมันเปรียบเสมือนกับหัวใจและจิตวิญญาณที่คอยหล่อเลี้ยงให้เขามีชีวิต จนสามารถทำลายขีดจำกัด มีพลังเหนือมนุษย์ รักษาบาดแผล และไม่ถูกความมืดเข้าครอบงำ ซึ่งในทางกลับกัน ถ้ากำไลนี้เกิดถูกทำลาย อเมซอนก็จะค่อยๆหมดลมหายใจ แล้วตายจากไปด้วยเช่นกัน
อเมซอน ขอรัดแขนกิกิ ไม่ให้ใคร
นอกจากนี้มันยังตอบสนองต่อความรู้สึกเพื่อแปรผันให้เป็นพลังอันมหาศาล
มันผู้ใดที่ได้ข้อรัดแขนทั้งสองนี้ไว้ในครอบครอง มันผู้นั้นจะได้รับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถจะครอบครองโลกนี้เอาไว้ได้เลยทีเดียว
ตุลาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่ออเมซอนเดินทางกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นตามคำสั่งเสียของผู้เฒ่าบาโก มันก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมกับศาสตราจารย์โคสกะ ชายเพียงคนเดียวที่เป็นความหวังแก่อเมซอน นั่นเลยทำให้เขาต้องโดดเดี่ยวอยู่ในโลกที่แตกต่าง มีหนำซ้ำด้วยภาพลักษณ์ที่แปลกตา ผู้คนเลยต่างพากันรังเกียจและมองว่าเขานั้นเป็นภัยสังคม
ไอ้ฆาตกร ไอ้คนป่า ไอ้บ้าเอ้ย ฝ่าฟันความขมขื่นนี้ไปให้ได้ ได้คือไรเดอร์นะ อดท ไว้
แต่อย่างที่เคยว่าเอาไว้ ช่วงเวลาของพายุที่โหมกระหน่ำมักจะมีวันที่สดใสรอคอยอยู่เสมอ พอการเจอกับสองพี่น้องโอคามุระ และคุณลุงทาจิบานะโทเบ้คือจุดเปลี่ยนสำคัญให้อมาซอนเริ่มเปิดใจต่อโลกใบใหม่ แล้วตอบรับสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ เพื่อเป็นความหวังให้กับทุกคน รวมไปถึงการปกป้องสถานที่แห่งนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่ป่าพงไพรของตัวเองก็ตาม
นายอเมซอนเองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีเพื่อนแท้ ซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในการต่อสู้กับพวกเกดอนสืบต่อไป
ตลอดการต่อสู้ของอามาซอน เขาต้องคอยรับมือกับเหล่ามนุษย์อสูรที่จะมาช่วงชิงกำไลกีกี้ จนกระทั่งเจ้าตุ่นปรากฏตัว ซึ่งแผนแรกมันจะถูกวางให้เป็นแค่วายร้ายประจำตอน แต่เพื่อตอกย้ำความแปลกใหม่ ทีมงานเลยปรับบทบาทให้มันเกิดความสงสัยและตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ดังนั้นเมื่อความจริงเฉลยให้กับทุกอย่าง ทั้งคู่จึงกลายมาเป็นพันธมิตรกันตั้งแต่วันนั้น
อเมซอน เป็นเพื่อน
อะ เพื่อน
อืม เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน ใช่ เป็น เป็นเพื่อน
โดยมันจะเป็นเหมือนแหล่งข่าวสำคัญที่คอยช่วยให้อามาซอนได้เปรียบในการต่อสู้กับมนุษย์อสูร แม้ว่าจะแอบขี้ขลาดไปสักหน่อย แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต เจ้าตุ่นก็เคยเสียสละให้เราเห็นกันมาแล้ว นับเป็นการสะท้อนแนวคิดที่ว่า ใครๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ หากเขายังมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ และต่อให้จะเกิดจากเงามืด เราก็ยังเลือกทางเดินที่เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองได้
มาซาฮิโกะ นายรัก ตุนหรือเปล่า รักสิ อเมซอน นายต้องจัดการการันด้า ให้ได้นะ ฟังด้วยล่ะ
ซึ่งต่างกับยักษ์สิบหน้าที่หลงระเริงไปกับความชั่วร้าย พอต้องมาเจอกับสิ่งที่ร้ายกว่า แม้แต่สมุนหลักของตัวเองก็ยังทรยศต่อความไว้วางใจ ส่งผลให้มันต้องพบจุดจบ ซึ่งเต็มไปด้วยความเครียดแค้น แต่ว่าไม่นานหลังจากนั้น จักรวรรดิการันดาก็ปรากฏตัว และมาช่วงชิงเอากำไลกาก้าไป นับเป็นการเปิดเฟสใหม่ของวายร้ายหน้าใหม่ที่อมาซอนจะต้องมารับมือด้วย
ตอนที่โกโกสตาย ผมเห็นพวกจูฉะดำด้วย
จูฉะดำเหรอ
เกดอนไม่มีจูฉะดำ และคอและแขนกาก้าก็หายไปด้วย แสดงว่าต้องเป็นพวกศัตรูใหม่แน่
ทว่าท้ายที่สุดซีรีส์ก็แบกรับสภาวะอิ่มตัวไม่ไหว เลยต้องรีบตัดจบให้ไวกว่าเดิม กลายเป็นว่าปริศนาของหัวหน้าใหญ่ถูกลบเลือน แล้วให้จักรพรรดิซีโร่มารับหน้า
นี่แกจักรพรรดิเซโร่
ทำเอาคนดูต่างสงสัย แล้วที่ผ่านมามันนั่งคุยกับใคร ตัวเองงั้นเหรอ แบบนี้มันดู introvert ไปหรือเปล่า
ตกใจมากแล้วสินะข้านี่แหละที่เป็นทั้งหัวหน้าใหญ่ของเกดอนและการันดา รวมทั้งเหล่าองค์การชั่วร้ายอื่นๆทั้งหมดที่ผ่านมา
ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้จะถูกเฉลยในซีรีส์ถัดไป ส่วนบทสรุปของ Amazon เขาจะตีตั๋วขึ้นเรือหรู แล้วกลับเข้าป่าไปเหมือนเดิม
จะกลับไปอเมซอนจริงๆนะเหรอ
ใช่ บ้านเกิดผมอยู่ที่ป่าอเมซอนนี่
นับเป็นซีรีส์ที่ใช้คำว่าเสี่ยงที่สุดของยุคโชวะ เพราะความก้าวล้ำแห่งวิทยาศาสตร์ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นความลึกลับของอารยชน แล้วถ่ายทอดผ่านบุคลิกของ Amazon อย่างการต่อสู้แนวดิบเถื่อน เลือดสาด และมีการใช้ความรุนแรงที่เกินมาตรฐานในยุคนั้น มันจึงเปรียบเสมือนดาบสองคม เพราะถึงจะมีคนชื่นชอบ แต่เด็กๆส่วนใหญ่กลับรู้สึกกลัวจนไม่อยากดู
พูดอะไรอย่างนั้น
ยิ่งพอเราล้วงลึกถึงรายละเอียด ตัวซีรีส์กลับมีทิศทางที่ไม่ค่อยชัดเจน และยังมีการเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยสนุก จนทีมงานต้องเปลี่ยนมือเขียนบทกลางคัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น มิหนำซ้ำ หนูน้อยมาซาฮิโกะก็ดันกลายเป็นเด็กจอมยุ่ง ชอบหาเรื่องเกินตัว จนเดือดร้อนคนอื่นเสมอ
ออกมาสิเจ้ามนุษย์อสูร
ส่วนคุณลุงโทเบ นอกจากสร้างมอเตอร์ไซค์แล้วสอนขี่ เขาก็ถูกลดทอนความสำคัญไปจนหมด แถมยังไม่มีเหล่าไรเดอร์รุ่นพี่ กลับมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเรา เหมือนกับซีรีส์เรื่องก่อนๆ
ให้มันได้อย่างนี้สิ เราอุตส่าห์เตรียมของดีไว้ให้กลับไม่สนใจ
สิ่งเดียวที่น่าจะชโลมหัวจิตหัวใจคนดู คงเป็นความทุ่มเทของคุณโอกาซากิโทรุ ชายผู้ยอมเล่นบทแอคชั่น เสี่ยงตาย และท้าลมหนาวด้วยตัวเอง จนกลายเป็น AICONIC ของซีรีส์นี้ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะมันไม่สามารถดึงเรตติ้งเอาไว้ คาเมนไรเดอร์อมาซอนเลยเหลือจำนวนตอนเพียง ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้น ซึ่งนับเป็นซีรีส์ที่น้อยที่สุดตลอดกาลแห่งยุคโชวะ
ตอนนั้น ฉันต้องกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกแน่
เมื่อไหร่อะครับ
ก็เมื่อญี่ปุ่นถูกพวกวายร้ายจ้องจะทำลายยังไงล่ะ
ปี สองพันเก้า กับวาระครบรอบ สามสิบห้า ปี ยามาโมโตะ ไดซุเกะ ถูกนำกลับมาในฐานะตัวตนคู่ขนาน จากซีรีส์ Kamen Rider Decade ถึงจะน่าแปลกใจที่ไม่ใช่ X Rider แต่ด้วยเหตุและผลเราเองก็ถือว่าเข้าใจได้ เพราะ Amazon ถือเป็นไรเดอร์ที่มีเอกลักษณ์ที่สุด และยังเป็นตัวแทนจากวัฒนธรรมโบราณ ซึ่งเหมาะจะเป็นโลกที่แตกต่างให้กับการเดินทางของ Decade
อะไรที่ธรรมดานี่แหละ มันชวนให้น่ากลัวสุดๆเลย
ส่วนอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ Amazon ไม่ใช่ไรเดอร์กระแสหลักของยุคโชวะ ทำให้การสร้างตัวตนของเขาสามารถตีความออกมาได้อย่างอิสระ และยังเปิดโอกาสให้เรามองเห็นด้านที่แปลกใหม่จากไรเดอร์ยุคโชวะ ซึ่งจะเป็นการสื่อถึงภาพลักษณ์ที่ว่าคาเมนไรเดอร์ไม่จำเป็นต้องมีมุมเดียวกัน ขอแค่มีเป้าหมายในการปกป้องผู้คน นายเองก็คือวีรบุรุษเช่นกัน
อเมซอน เพื่อน อเมซอนจะช่วยโลกนี้
โดยเรื่องราวในเวอร์ชันนี้เขาจะเป็นชายผู้ออกเดินทางไปทั่วทั้งโลกเพื่อตามหาสถานที่ที่เขาสามารถเรียกมันว่าบ้านจนกระทั่งมาถึงญี่ปุ่นอามาซอนก็ต้องเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของพวกไดช็อกเกอร์และต้องคอยหลบๆซ่อนๆจากผู้คนที่รังเกียจคาเมนไรเดอร์
อเมซอน ไม่เข้ากับโลกไหนเลย
พอพวกเขาต่างก็เชื่อในคำลวงของความชั่วร้าย จนในที่สุดเมื่อความมืดเผยตัวตนออกมาอามาซอนและดีเคดจึงต้องช่วยกันทำลายปีศาจจูเมนคิเพื่อฟื้นฟูความเชื่อใจของผู้คน
สีหน้าดีมากเลย
นับเป็นความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะเคารพต้นฉบับเพราะตลอดการเล่าเรื่องทีมงานจะแอบหยอด Easter egg เก่าๆเข้ามาให้แฟนๆคอยนึกถึงอย่างเจ้าตุ่นและท่าไม้ตายช่วงท้ายส่วนที่แตกต่างออกไปเลยก็จะเป็นความสำคัญของกำไลกีกี้เพราะจากที่เคยเป็นพลังชีวิตของอามาซอนมันจะถูกลดทอนให้เป็นแค่ตัวแปรของการเปลี่ยนร่างซึ่งต่อให้มันจะถูกทำลายอามาซอนก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแค่จะแปลงร่างไม่ได้เท่านั้น
พอจะเข้าใจแล้วล่ะ
ซึ่งคงน่าเสียดายเพราะเรามองว่า ซี จี ไอ ในการกลายร่างทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวแต่ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะหน้าตาของคุณสกาโมโตะเอลิเก้ที่มันออกไปทางฝรั่งหน่อยๆก็เลยดูเข้ากับหน้ากากของอามาซอน แถมแฟนๆชาวญี่ปุ่นต่างก็มองว่าคล้ายกับคุณฮิโร่ผู้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะแต่นั่นก็ยังไม่น่าแปลกเท่าเรื่องนี้เพราะน้อยคนนักที่จะรู้ว่าคุณเอลิเก้เกิดตรงกับคุณโอกาซากิในวันที่สามธันวาคมราวกับโชคชะตาได้กำหนดเอาไว้
อ๋อเข้าใจละ เนอะ <laughs>
ทั้งหมดคือบทเรียนครั้งสำคัญของโตเอะเมื่อความแปลกใหม่และความเหมาะสมคือแกนหลักที่ควรจะสมดุลกันทำให้คาเมนไรเดอร์ตัวถัดไปต้องหันมาใช้แนวทางดั้งเดิมเพื่อดึงดูดเป้าหมายหลัก
ทำได้ดีมาก
ส่วน Amazon แม้จะล้มเหลวในยุคโชวะแต่ฉบับรีเมคปี สองพันสิบหก กลับเป็นเรื่องราวการตีความใหม่ที่แฟนๆต่างยกให้ติดชาร์ตจนกลายเป็นคาเมนไรเดอร์นอกกระแสที่ยอดเยี่ยมที่สุด
อเมซอน
เอาละครับมากันถึงช่วงท้ายแบบนี้ทุกคนก็ลองบอกกับเราหน่อยสำหรับ Amazon Rider ยังมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกบ้างเรามาแลกเปลี่ยนกันและถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์และแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หรือถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถช่วยเหลือตามความสะดวกกันได้ส่วนใครที่อยากตามติดข่าวสารเพจของเราก็ยินดีต้อนรับ เพราะว่า AICONIC คือแหล่งรวมข้อมูลของโทคุซัทสึไม่เพียงแค่ความสนุกแต่ยังมีเรื่องราวสุดพิเศษอีกมากมายแล้วไว้มาเจอกัน